Yeah
Yeah MUSIC GURU โดยผู้รู้ตัวจริงนะครับ ช่วงนี้เราก็จะมาตอบคำถามน้องๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของดนตรีทั้งหมดนะฮะว่าจะเป็นการร้องการเล่นหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับดนตรีนะครับ ฝากคำถามมาที่ facebook dot com slash gmmmusic ได้ แล้วก็ทีมงานจะเลือกมาตอบในช่วงนี้ให้นะครับ
ครับผม
อืมวันนี้ครับเริ่มต้นด้วยคำถามจากใน Facebook นี้มีน้องที่เขาอยากถามพี่โต้โดยตรงเลยนะ
อืม
เขาเป็นแฟนคลับพี่เลยเขาอยากถามพี่ว่าเนี่ยอยากจะเป็น
อืม
DJ เนี่ยจะต้องเริ่มต้นยังไง ในฐานะที่เป็นพี่เป็น DJ ที่แบบรุ่นใหญ่อยู่ในวงการมาสิบกว่าปีนะครับ
อันนี้ผมส่งผมส่งเอง
ส่งเอง
ครับ
จริงเหรอ
ไม่มีใครแบบอยากถามผมมั่งนะ
จริงเหรอพี่ดูชีวิตน่าสงสารนะ
ใช่ แต่ผมก็มีความสุขของผมตรงนี้นะ
อ๋อแล้วครับ
โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเอ๊ะเนี่ยข้อความนี้ใครส่ง
โอเคครับถ้างั้นพี่ตอบตัวเองเลยครับ
ครับนะก็
<laughs> เอางี้ชีวิตพี่โต้ดีกว่าจริงเนี่ยคือถ้าเกิดช่วง Take a Walk มีเวลาผมตรงกับพี่ผมอยากจะเดินกับพี่สักครั้งหนึ่งนะผมอยากจะรู้ว่าชีวิตของพี่เนี่ยกว่าที่จะมาถึงวันนี้เนี่ย พี่พี่สนใจผมหน่อยดิครับ
ผมเปลี่ยนสถานที่ได้ไหมถ้าถ้าพาผมไปเดิน
<laughs> ได้พี่
อ่า
อ่ะพี่โตโต้ครับเริ่มต้นเป็น DJ เนี่ยควรทำยังไงพี่
ก็ ตื่นเช้ามาเนี่ย
ครับ
ต้องแปรงฟันก่อนนะ
แปรงฟันก่อน
ใช่สำคัญมาก
ไม่งั้นเดี๋ยวกลิ่นจะส่ง
อืม
ให้ทีมงานเนี่ยพี่
ใช่แล้วก็กินข้าว
อืม
กินข้าวกินน้ำตามเยอะๆสักพักก็เดี๋ยวก็มาละพอมาปุ๊บ
ครับ นอน <laughs>
เอาเอาแล้วเว้ยต้องเข้าห้องน้ำแล้ว
พี่เอาดีๆเอาดีๆอ่ะจริงๆเนี่ย
เอาดีๆเอาดีๆดีๆก็ต้องฟังเพลงเยอะๆแหละฮะ
ครับ ฮะ
อย่างแรกเลยฟังเพลงเยอะแต่ว่าฟังเพลงเยอะในที่นี้เราก็ต้องพยายามฟังหลายๆมิติ เพราะว่า
อืม
ก็หลายๆแนวอะไรเงี้ยสตาร์ทจากที่เราชอบก่อนแล้วก็ลองค่อยๆเปิดหูไปฟังแนวนู้นแนวนี้อ่าแล้วก็พอฟังแล้วล่ะก็เริ่ม
ครับ
ศึกษาลึกขึ้นเช่นว่าแบบใครแต่ง
ครับ
เนื้อร้องใครแต่งทำนองอะไรเงี้ยคนนี้เขารู้จักกับใครเป็นเพื่อนกับใครกับวงอื่นเคยแจมกันไหมเคยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็เชื่อมเชื่อมกันอยู่พอฟังเพลงเยอะๆปุ๊บก็ขั้นต่อมาคืออ่านเยอะๆหนังสือพิมพ์หนังสืออะไรทุกอย่างเรื่องทุกอย่างที่มันซ้อนในหัวชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
Twitter Instagram มาตามไปให้หมดไปดูเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยพอมีข้อมูลในหัวเราประมาณนึงแล้วเนี่ยก็เริ่มฝึกวิธีฝึกก็ง่ายมากๆครับก็
ครับ
จะใช้จากในมือถือก็ได้เพลงในเครื่องคุณอย่างเงี้ยฮะเวลาคุณเปิดเพลงปุ๊บพอเพลงใกล้จะจบเนี่ยคุณก็ฝึกเข้าเพลงรับเพลงเนี่ยอ่าอย่างสมมติผมเปิดเพลงกลัวความห่างไกล
อืม ครับ
อ่าก็พอเพลงใกล้จบก็จบไปเรียบร้อยสำหรับเพลงกลัวความห่างไกลตอนนี้อยู่กับผมโตโต้เพลงนี้ผมก็เปิดให้เพื่อนผมชื่อขลุ่ยนะอาจจะเป็นเพราะว่า
ครับ
เขาอยู่เชียงใหม่แล้วต้องมาอยู่กรุงเทพชีวิตเขาก็อาจจะมีอะไรที่นู่นทำให้เขาต้องหนีมาอยู่ที่นี่อาจจะเป็นว่าเขาทำใครท้องมาหรือเปล่าก็ต้องติดตามกันนะเดี๋ยวผมทราบข่าวผมจะมาบอกตรงนี้อะไรเงี้ยส่วนตอนนี้ไปฟังเพลงต่อไปครับให้คุณคุย
อืม เอามีดแทงผมเลยดีกว่าครับ
ให้คุณคุยต่อครับด้วยเพลงนี้เพลงใหม่ล่าสุดจากสองสีพี่น้องฮะกันการครับ
ครับ
ช่วยตัวเองครับไปฟังกันครับอารมณ์ประมาณเนี้ย
อืม
คือคือฝึกแบบหาจังหวะให้ตัวเอง
ผมอยากฟังแล้วในเพลงการการเนี่ยช่วยตัวเองเนี่ย
ใช่
นะมันเป็นเพลงยังไง
คือการฝึกแบบนี้มันจะหาจังหวะให้ตัวเองแล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ย
ครับ ฮะ
พยายาม dark side ไปเลยครับถ้าเป็นสไตล์ผมอะ
ครับ
ฝึกแบบพูดด่าพ่อล่อแม่เพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้จริงๆนะ
หมายความว่าที่พี่เป็นอยู่ทุกวันนี้ผ่านการฝึกฝนมา
ผ่านการฝึกฝนผมไม่ได้เป็นคนหยาบแต่กำเนิดแบบฝึกการหยาบมา
อืม ฝึกการหยาบมา
ใช่
โอ้โห
เป็นการฝึกหยาบไม่แต่คือ
ครับ
พอเราหยาบปุ๊บเนี้ยมันจะเป็นภาษาของเราเองไง
ฮะ ครับ
ว่าเราจะมีจังหวะที่เป็นภาษาของเราเองพอเราคล่องขึ้นเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยวันหนึ่งเราเริ่มตัดคำหยาบออกเมื่อเราคิดว่าเราจะทำตัว
อืม
demo ที่จะไปส่งหรือทำเพื่อที่จะจำลองว่าเราออกอากาศแล้วเนี่ยคำหยาบต้องเอาออกแล้วก็กลายเป็นแบบหาคำมาลงแทนในจังหวะเดิมอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็คือแบบฝึกพูดให้ชินปากให้คล่องมันจะมีจังหวะของแต่ละคนอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ อืม ครับ ฮะ พี่โต้จำได้ไหมตอนแรกที่พี่ไปจัดรายการวิทยุอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกยังไงอะพี่ตอนนั้นพี่ตื่นเต้นที่อะไรไหม
ไม่อะมันสบายมากเลยอะเพราะว่ามันเหมือนเราแบบเรา
ครับ
เราซ้อมมาเยอะมากฮะผมทำผมใช้เวลาทำ
อืม
demo ฝึกทำ demo ฮะ
ครับ
ห้าปีเต็มๆนะเป็นห้าปีที่ผมไม่ได้ไปโรงเรียนหนังสืออะไรเลยนะผมฟังผมฟัง
จริงเหรอ คือพี่อยู่ในห้องพี่ปิดประตูแล้วพี่ก็พูดไปคนเดียวฟังเพลงพูดไปคนเดียวอย่างนี้ห้าปี
ใช่ ใช่ ใช่แต่ไม่ได้ทำทุกวันไงก็ปีหนึ่งก็ทำครั้งสองครั้งก็ตกห้าปีก็สิบสิบครั้ง
ครับ จริงๆเอาจริง
จริงไม่ได้ไม่ได้ทำบ่อยก็แค่แบบอยากทำก็ก็ลองฝึก
ๆครับ อืม
อยากทำก็ฝึกอะไรอย่างเงี้ยเปิดเพลงพอเพลงจะจบเนี่ยผมใช้วิธีนี้ตลอดเลยพอเพลงจะจบปุ๊บ
ครับ ครับ ฮะ
อ่ะก็พูดเข้าแล้ว
ครับ
แล้วกดพอสไว้พอพูดได้ด่านู่นด่านี่อะไรสนุกปากแล้วอ่ะ
อืม ฮะ
แล้วก็อยากเข้าเพลงแล้วก็พูดเข้าเพลงแล้วก็เปิดเพลง
อืม
ซ้อมอยู่อย่างเงี้ยจนมีจังหวะของเราเองแล้ววันหนึ่งก็เริ่มทำ
ครับ
demo อะไรอย่างนี้
สรุปดีกว่าพี่คิดว่าหัวใจของการเป็น DJ เนี่ยอะไรสำคัญที่สุดพี่
จังหวะการพูดแหละฮะเพราะว่า
อืม ครับ
เรื่องข้อมูลด้วยรองลงมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจังหวะการพูดอ่ะมันแบบว่าถ้าเราพูดน่าฟังหรือว่าเราเสียงเราอย่างผมอย่างเงี้ยผมเป็นคนเสียงไม่ดีเลยพอออกอากาศอ่ะเสียงทุเรศมากเลยนะผมจัดรายการครั้งแรกที่คลื่นไหนก็ตามที่ผมเคยผ่านมา
ครับ อืม ครับ ฮะ
ข้อความที่ส่งมาแรกๆจะบอกผมว่าแบบเฮ้ยเมามาจัดหรือเปล่าวะ เสียงผมมันเป็นอย่างนี้จริงๆพอออกอากาศปุ๊บจะเป็นเสียงคนเมาอ่ะ
<laughs> โดยที่พี่ไม่ได้เมา
โดยไม่ได้เมา บางแค่เป็นบางครั้ง
อืม ครับ <laughs> ครับ
แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้เมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เราต้องพูดให้แบบว่าคนเขาอยู่กับเราอ่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือจังหวะแล้วก็วิธีการนำเสนอเรื่องอะไรเงี้ยเป็นสไตล์เรานั่นเองอ่ะลองไปฝึกกันดูครับ
ฮะ อืม ครับ อืม สุดยอดครับพี่ผมครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี